กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cozmos นั่นเองครับผมวันนี้คอบอสไม่ได้สอนแนวทางสอนเทคนิคหรือว่ารีวิวตัวละครหรือ skin ใดๆนะครับผมวันนี้คอบอสมา ฝอยเล่นกันนะครับผมเมาส์เรื่อง RoV กันดีกว่าว่าผมเริ่มเล่น RoV ได้ยังไง แล้วก็มา stream เกมมาทำคอนเทนต์ลง YouTube ได้ยังไงนะครับผมก็ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราไปฟังกันดีกว่าครับ ก่อนจะไปชมคลิปกันนะครับ ผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำกับร้าน Golden เติมเกมบริการเติมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย แถมมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมาย สามารถเติมเกม RoV ราคาถูกและปลอดภัย สามารถเติมได้ที่เว็บและไลน์แอด Golden เติมเกมมีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง อยากเติมเกมถูกไวปลอดภัยเติมได้ไม่อั้นต้องที่ Golden เติมเกมเท่านั้นนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะครับ ก็ต้องพูดกันก่อนนะว่าผมเริ่มเล่น RoV ได้จากเหตุการณ์ที่ Mobile Legends ล่ม ผมเป็นผู้เล่น Mobile Legends มาก่อนนะครับผมแล้วก็เล่นMobile Legends มาสักพักหนึ่งจนแบบ <laughs> มันมีวันหนึ่งที่เซิร์ฟล่มครับ แล้วก็เพื่อนผมนะครับแนะนำว่าแบบเออมึงลองมาเล่น RoV ไหมหลังจากนั้นก็ผมก็เล่น RoV ยาวเลยครับผมเล่นมายาวตั้งแต่ยุคที่ลิปโป้15 บาท เติมเกมครั้งแรกรับริวโป้ฟรีนั่นแหละครับคือ การเติมเกมครั้งแรกของผมเลยกับ RoV แล้วก็ช่วงนี้ค่อนข้างเยอะเลย skin collab skin Legend Ultimate Mythic อะไร โอ้โห Mythical เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ จนถึงทุกวันนี้นะ ก็รู้สึกว่าเกมมันค่อนข้างสนุกนะแล้วก็เล่นมานะ ซึ่งการเล่น RoV ของผมเนี่ย ผมเล่นมาครบทุกตำแหน่งแล้วครับผม <laughs> ตอนแรกตัวละครแรกที่ผมเล่นนอกจากแวนซานิส เป็นตัวละครที่ main ทุกคนคิดว่าผมเล่นตัวอะไรครับผมให้เวลาคอมเมนต์ใน 3 2 1 เรามาเฉลยกันดีกว่าครับอาริเซอร์นั่นเองครับผม สมัยก่อนนะอาริเซอร์คือตัวที่burst damage แรงมากๆนะ แล้วก็ออกของ full damage แล้วฝั่งตรงข้ามก็ไม่ค่อยออกกันเวทกันตัวละครในยุคนั้นก็ไม่ได้พิ้วไม่ได้มีตัวกันซีซีตัวขัดอะไรดีขนาดนั้นนะ เราก็แค่ 1 2 ulti ตุย 1 2 ulti ตุย เป็นตัวที่ถอดสมองทิ้งไปครับผม 1 2 ulti จบ จบแล้วในการเล่น RoV ผมก็รู้สึกว่าแบบเออมันยังไม่ท้าทายก็เลยลองไปเล่น offlane carry mage โอ้โหแล้วก็มีช่วงหนึ่งเล่นป่าหนักมาก จนแบบถึงช่วงเวลาหนึ่งนะครับผมก็รู้สึกว่าตัวผมนะครับเหมาะกับ carry มากที่สุด เห็นผมทำคลิปสอนเล่นป่าหรืออะไรเยอะขนาดนี้นะครับผมแต่ความเป็นจริงแล้วผม main carry นะครับผม main carry ถือปืนนะคือคลอดออกมาผมก็ถือปืนออกมาจากช่องคลอดแล้วนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมมาเป็น main carry ได้ยังไง แต่ว่าผมก็เล่นได้เกือบทุกตำแหน่งแต่อาจจะไม่ได้ main อะไรขนาดนั้นนะครับผม ก็ต้องมาพูดกันก่อนนะครับว่าการเล่น RoV ของผมครับ จุดเริ่มต้นมาถึงจุดนี้นะครับผมก็ประมาณนี้เลย ส่วน ทำไมถึงมา stream หรือว่ามา stream ได้ไง ก็เกิดจากอยู่ดีๆ เราก็ติดเกมไปวันๆครับ ผมเล่น RoV มาแบบโหเยอะมากนะครับผมแล้วก็เล่นมาเล่นแบบเล่นอย่างเช้าอะสมัยก่อนนะไม่ว่าจะเป็นสมัยเรียนหรือว่าสมัยแบบช่วงปิดเทอมว่างงานอะผมก็นั่งเล่น RoV ทั้งวันครับผม แล้วก็เริ่มรู้สึกเหมือนแบบมีเสียงในหัวพูดกับตัวเองว่าเออถ้าสมมติเราติดเกมไปวันๆมันก็ได้แต่ความสนุก ได้แต่ความผ่อนคลาย ได้เจอเพื่อนก็สนุกดีนะครับ แต่มันไม่ได้อะไรครับผม ก็เลยมีความคิดที่ว่า เราก็เห็นว่าแบบบางคนเขา stream เกมกันก็อาจจะมีรายได้บ้างมีฐานคนดูบ้างมีคนคอย sub บ้างไม่มากก็น้อยแต่อย่างน้อยมันก็มีไงเราก็เลยเริ่มคิดที่ว่าโอเคถ้าสมมติว่า เราติดเกมเราไม่ได้อะไรแต่สมมติเราติดเกมเล่นเกมไปด้วยแล้วก็ stream ไปด้วยอย่างน้อยเราอาจจะมีคนดูมีคนคอย support นะครับผมแล้วก็อาจจะแบบสร้างรายได้ในอนาคตหรือถือเป็นอาชีพหลักเลยก็ได้นะครับผมอันนั้นคือคำพูดของผมเมื่อ กี่ปีวะ 3-4 ปีก่อนนะ แล้วก็พอมาถึงทุกวันนี้ก็เริ่มรู้สึกว่า มันก็เหนื่อยเหมือนกันนะ <laughs> วงการ stream แล้วก็วงการนี้ค่อนข้างเหนื่อยอยู่เหมือนกันเราต้องแข่งกับเราแข่งกับตัวเองนั่นแหละครับอันนั้นคือคำที่แบบทุกคนมักจะบอกเรานะแต่จริงๆแล้ววงการนี้คือเราแข่งกับคนอื่นครับ <laughs> เราแข่งกับคนอื่น <laughs> จริงๆเลยนะรู้สึกว่าแบบต่อให้เราแม่งแบบ เราพยายามแค่ไหนหรืออะไรแค่ไหนไม่ว่าจะเป็นโอกาสหรือว่าความชอบหรือความพยายามมันก็เกี่ยวข้องด้วยนะต่อให้เราแม่งแบบพยายามมากแค่ไหนแต่เราแบบไม่มีโอกาสหรือว่าแบบเราทำคอนเทนต์ไม่ดีคนก็จะไม่ดูหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เป็นปัจจัยที่เราจะไม่ลง detail กันมากนักนะครับแต่ว่าก็นี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของการ stream นะครับผมก็ต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับผมที่ อยู่กับผมมาตั้งแต่วันแรกนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแบบโหหลายคนเลยที่อยู่กับผมมาตั้งแต่ผม stream ยุคแรกนะ ต้องบอกกันก่อนนะครับว่าผมเริ่ม stream อะทุกคนอาจจะคิดมองภาพแบบเป็นจอใหญ่มีหูฟังมีไมค์มีทุกอย่างพร้อมไม่ครับผมเริ่มต้นจากโน้ตบุ๊กเครื่องเดียวกับ iPad 2 อัน ผมวางโน้ตบุ๊กเสร็จปุ๊บผมเปิดโน้ตบุ๊กโหลด TikTok Studio โหลด OBS ปัก ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเสร็จจากนั้นไมค์ใช้อะไรอ๋อไมค์โน้ตบุ๊กครับส่วนกล้องใช้อะไรอ๋อกล้องโน้ตบุ๊กเหมือนกันครับเอาแล้ว capture card อยู่ไหนอ๋อผมแชร์ screen เอาครับ คือผมเริ่มต้นจากแค่ตรงนั้นจริงๆครับผมจนแบบผมเริ่มพอมีรายได้พอมีคนสนับสนุนไม่ว่าแบบจะมากจะน้อยนะผมก็เก็บเงินทุนเหล่านั้นมาซื้อไมค์ซื้อหูฟังซื้อหลายๆอย่างแล้วก็ มาเป็น gaming gear ที่ผมใช้อยู่ทุกวันนี้นะครับผมก็มาจากน้ำไม้น้ำมือแล้วก็มาจากกำลังใจจากทุกคนนั่นเองครับผม ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากครับผมแค่มาฝอยให้ทุกคนฟังเล่นๆนะไม่รู้ว่ามีใครฟังจนจบไหมนะแต่ก็ ขอบคุณทุกคนมากนะครับผมสำหรับทุกคนที่เข้ามาคอยมาเป็นกำลังใจให้ผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมนะครับผมก็ทุกคนนะครับคือกำลังใจในการทำคลิปของผมในการทำอะไรของผมในการไลฟ์ในการใช้ชีวิตของผมนะครับผมมีพลังบวกจากทุกคนนะครับมันก็ฮีลใจผมมากๆเลยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้หรือว่าอยากดูคอนเทนต์ RoV อะไรก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นใจ Cozmos แล้วก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับว่าอยากดูอะไรนะผมจะพยายามทำตามที่คนดูชอบแต่ว่าก็ต้องมีอยู่ในเซกตรงกลางว่าแบบผมก็ต้องทำได้ด้วยนะโอเคครับทุกคนก็วันนี้หมดเวลาลงแล้วครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบาย